ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ ผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยนี่ข่าวออกมา
ครับ
ว่าเนี่ยคุณโหน่งไปรับรู้กับเขาด้วยใช่ไหมเรื่องขายหุ้นเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้ว
ครับ ได้เงินมา300 ล้านบาท
ได้เงินมา 300 ล้านเนี่ยนะแล้วคุณโหน่งก็ออกมายืนยันบอกผมไม่รู้เรื่อง
นะฮะ ครับไม่รู้เรื่อง
แล้วผมยืนยันด้วยศักดิ์ศรีของผมที่ทำมาตลอด
ครับ ครับ ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยครับผมมีหุ้นในบริษัทนี้1หุ้น
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ผมถูกไดลูทหุ้นจนกระทั่งหุ้นเหลือ1หุ้น
ใช่ <laughs>
<laughs> ซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากนะครับเพราะมันเป็นตัวยืนยันว่าผมไม่มีอำนาจในการที่ตัดสินใจแล้วผมมีหุ้นเดียว
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
หุ้นเดียวนะครับไม่ใช่
หุ้น
1% นะครับ1หุ้น
เดียวหุ้นเดียว
คิดแล้วมันเจ็บช้ำนะครับแต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีมาก
มันเป็นคุณูปการให้กับเราเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่า
มันเป็นคุณูปการมันเป็นใช่ ใช่ครับผมจำได้พี่โน้ตอุดมเป็นเพื่อนรักกันครับเคยโทรมาหาผมวันหนึ่ง
โน้ต
หลังจากที่ผมลาออกจาก A Day แล้วมาก่อตั้ง The Standard
เออ
พี่โน้ตโทรมาคืนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนรักตลอดชีวิตของผมอยู่แล้ว
เออ
บอกพี่นงเหตุการณ์เนี่ยดีมากเลยนะ
เออ
สำหรับพี่นะ
เออ
คิดดูเด็กถ้าพี่ทำ A Day ต่อไปเรื่อยๆพี่ก็ อายุมากขึ้นเรื่อยๆพี่ไม่ได้สนใจคอนเทนต์แบบ a day หรอกนะฮะ
เออ เออ
แล้วพี่ก็จะฝ่อลงเรื่อยๆ
เออเออ
แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้มันทำให้พี่ได้มาเริ่มต้นใหม่ ทำในสิ่งที่พี่สนใจจริงๆเขารู้ว่าผมสนใจเรื่องที่มันซีเรียสขึ้นเรื่องข่าวสาร
อืม เออ ใช่ใช่ เออเออเออ
เรื่องเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองนะ
เออเออครับ
พี่ได้มาทำสำนักข่าวซึ่งพี่อยากทำอยู่แล้วผมรู้
โอ้
มันทำให้พี่ reborn เลยนะ
รีบเออใช้คำนี้เลย
มันทำให้พี่ reborn อีกครั้งเอ้ยผมรู้สึกว่าเออจริงว่ะ
เออ เออ
ถ้าไม่เกิดเหตุนี้ผมก็คง
อืมอืมอืม
ค่อยๆ
เออ
หมดพลังไปเรื่อยๆในชีวิต
อืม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 
แต่เหตุการณ์นี้มันทำให้ผมรู้สึกเฮ้ย มีชีวิตชีวามากขึ้น
เรื่องอย่างนี้บางทีต้องให้คนที่รู้จักเราเป็นคนวิเคราะห์ให้เรานะ
ใช่ครับใช่
ตัวเราเองบางทีอาจจะตกอยู่ในอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกว่ากำลังยั่วอยู่กำลังโกรธน้อยใจเสียใจเสียดายทุกอย่างมันมาผสมปนเปกันใช่ไหม
มองไม่ออก ใช่ครับ โอ้ใช่ใช่ครับ ใช่ไหมครับ <laughs>
ใช่ใช่ ไม่แต่ว่า ไอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดกับคน ไม่กี่คนหรอกเพราะว่ากรณีของคุณโหน่งก็คือว่าทำมาเองเนื้อหาต่างๆแล้วก็มีนายทุน
อืม ครับ
เดี๋ยวมีเจ้าของ
อืม
ในช่วงที่เราสร้างตอนที่ผมทำเนชั่นก็เหมือนกันแนวคิดเหมือนกันก็คือว่าเราต้องเอาคนข่าวเนี่ยมืออาชีพ มาทำ หนังสือพิมพ์เอง โดยที่กำหนดนโยบายเองให้ได้
ครับ
โดยที่ไม่ใช่เจ้าของ
อืมใช่
แล้วก็ เราก็ขายหุ้น
ครับ
มาขายหุ้นกระจายให้กว้างที่สุด
เป็นเรื่องธุรกิจแหละครับ
แต่ธุรกิจเนี่ยแต่เราจะต้องไม่มีใครมากำหนดเรา
ฮะ
ผลงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พวกเราที่ทำมันก็จะคล้ายกันกับที่คุณโหน่งทำก็คือว่าท้ายที่สุดไอ้ชื่อเสียงคนการยอมรับของคนเนี่ยมันมาจากผลงานนั้นโดยที่โครงสร้างไม่ใช่ธุรกิจปกติ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่พอเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาตูมเนี่ยบางครั้งเกือบจะไม่ลังเลเลยที่ตัดสินว่า
ใช่ครับ อ่าฮะ
เราไม่อยู่ในบรรยากาศใหม่โครงสร้างใหม่
ครับ
อันนี้ก็ผมว่าคล้ายกันแต่ธุรกิจอย่างอื่นคงไม่ง่ายนะ
อืมใช่ใช่
ที่จะมีโครงสร้างอย่างนี้ที่
ใช่
นอกจากจะเป็นศิลปินอีกอย่างนักร้อง
ครับ
ศิลป artist คนวาดนักดนตรีอย่างเงี้ยอาจ
ครับ
จะมีความคล้ายกันตรงที่ว่า
ครับ
เนื้อหาเนี่ยผลิตโดยคนนี้
ครับ
มีเจ้าของฉะนั้นเวลามองต่างกัน ใครจะเป็นคนกำหนดทิศทาง
ครับผม พอคุณสุชัยพูดอันนี้มาแล้วผมก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ตอนที่บริษัท ในตลาดหลักทรัพย์เขาบอกว่าเขาไม่ซื้อ a day แล้วเพราะเหตุผลสำคัญก็คือวงศ์ทนงลาออกนะ
เออ เออ
เพราะผมเป็นสินทรัพย์สำคัญของบริษัทนะ
เออเออใช่เขา
บอกตรงว่าลึกๆผมสะใจนิดนึงนะ
ใช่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 
มันไม่ใช่สะใจนะครับมันเป็นการตอกย้ำอย่างสิ่งที่คุณสุทธิชัยบอกว่า
มันรู้ ใช่ เออ
จริงๆแล้วคนทำงานด้านเราเนี่ย
เออ
คนที่สำคัญมากก็คือคนทำงาน คือพนักงาน
ถูกต้อง
asset ที่สำคัญก็คือพนักงานคือคนทำงาน
ใช่
นะฮะ
ครับ
องค์ประกอบต่างๆเรื่องทุนเรื่องอะไรผมเข้าใจนะผมเป็นคนที่อยู่ในธุรกิจอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่มีอุดมการณ์แบบแอนตี้การค้าขายไม่ใช่หรอกครับ
อืม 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 อืมไม่ใช่
แต่ผมเชื่อว่าคุณสุทธิชัยหรือว่าคนทำสื่อในยุคสมัยของเราเนี่ย
อืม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 
สิ่งที่เรายึดมั่นถือเป็นอุดมการณ์ก็คืออุดมการณ์ที่จะผลิตสื่อที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคมจริงๆ
ใช่เป็นอิสระและมีคุณค่าและใหม่ด้วยสำหรับสังคมใช่ไหมครับอืมครับ
เป็นอิสระใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับผมเชื่อว่าอุดมการณ์นี้มันฝังแน่นอยู่ในคน
อืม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 
ทำสื่อ หลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับนะฮะ
ใช่ใช่ มันถึงขั้นที่ว่าตอนที่จะเอาเนชั่นเข้าตลาดหลักทรัพย์ คนที่เขาจะมาลงทุนเพิ่ม วันหนึ่งก็แปลกใจมากโบรกเกอร์
ครับ
คนที่มาเป็นคนจัดการให้เข้าตลาด เขาก็มาหาผมบอก บริษัทเนชั่นจะเข้าตลาดเนี่ย มีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่ง
ครับ
มีเอกสารชิ้นหนึ่งที่คุณสุรชัยต้องเซ็นก่อนบอกทำไมมีอะไรล่ะครับผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งถือหุ้นก็นิดเดียวไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้ครับโบรกเกอร์วางแผนไปขาย หุ้นเนี่ยไปให้คนมาซื้อ IPO เนี่ยนะเขาต้องการความมั่นใจ
ใช่
สัญญาเนี่ยคุณสุริชัยต้องเซ็นว่าจะไม่ออกจากเนชั่นตลอดชีวิต <laughs> ผมบอกเอ้ยมันไม่ผมไม่เชื่อมันเป็นปฏิบัติปกติของธุรกิจนะ
โอ้โห
บอกใช่ครับแต่ว่านี่เป็นกรณีหนังสือพิมพ์ฉบับเนี่ย
อืม
เขาต้องการความมั่นใจว่าคุณสุริชัยหนึ่งไม่เอาไปทำแข่งขัน
ครับ
สองจะต้องอยู่กับที่นี่เพราะว่าราคาหุ้นการตีราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ทีมงานนี้ก็คงคล้ายกันไง
ในอีกด้านหนึ่งนะรู้สึกยินดีนะครับในอีกด้านหนึ่งนะครับรู้สึก
จริง แต่ว่าเรารู้สึกว่าให้ภาระนี่มันหนักเกินไปไว้
<laughs>
มันจะหนักเกินไปไหม
ครับ
ด้านหนึ่งเรารู้สึกเฮ้ยเราสำคัญอย่างนั้นเลยเหรอ
ฮะ
สองอีกด้านนึงคือว่า มันไม่จริงมั้ง
ครับ
เราในใจส่วนตัวเราอยากจะเห็นว่ามันเป็นจริงใช่ไหม
ครับ
มันอีโก้เราอ่ะมันมีมาภูมิใจมากแต่อีกใจหนึ่งก็คือว่า
ฮะ ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยภารกิจเราจะสูงมากเลยนะ
ครับ
แล้วก็เราจะปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยในแง่ที่ว่า ตอนนั้นผมก็เริ่มจะคิดว่าถ้า คนอ่านเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เราต้องคิดโครงสร้างที่อาจจะไม่ใช่โครงสร้างปัจจุบัน
อืม
<laughs> ตรงนั้นไง
น่าสนใจนะครับถ้าคุณสุทธิชัยอยู่ต่อผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณสุทธิชัยจะทำยังไง
ใช่ไง
กับองค์กรที่สังกัดอยู่ตอนนี้
ก็ยังถามตัวเองเลยว่าถ้าเรายัง
มันท้าทายมากเลยนะ
ถ้าผมยังอยู่แล้วเจออย่างเงี้ย คือก่อนโควิดด้วยซ้ำไป
ครับ
ทีวีดิจิทัลทีวี
ฮะใช่ใช่ใช่
เจออย่างนั้น หนังสือพิมพ์
ครับ
ยอดตกอย่างนี้โฆษณาหายและปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจก็ไม่ดีก่อนโควิดด้วยนะ
นะฮะ อืม ครับ
ฉะนั้นผมก็ถามตัวเองว่าถ้าเรายังอยู่
อืม
เราจะทำยังไง
โจทย์ยาก
โจทย์ยากแต่รู้ กัดฟันทำต้องคือใจเราจะไม่มีแพ้ใช่ไหม ว่า ต้องทำแต่สำเร็จหรือไม่เราไม่รู้เพียงแต่เรารู้ว่าถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้แล้วเรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมเชื่อ นะฮะ
เราไม่ทิ้งเราไม่หนีหรอก
ผมเชื่อ
เราต้องหาทางที่จะทำให้ได้แต่มันอาจจะเปลี่ยนขนาดมันอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ฮะ ครับ
แต่เราต้องนำทัพให้ได้เราต้อง
ครับ
ชักชวนให้คนร่วมทีมเราเนี่ยเห็นด้วยกับเราทำให้ได้
นะฮะ
แต่ก็โชคดีว่าไม่ต้องนั่งอยู่ในฐานะตรงนั้น <laughs>
เป็นคนเชื่อเรื่อง destiny อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
ไม่หรอกไม่เชื่อหรอกมันเป็นถึงทุกอย่างมันอยู่ที่การตัดสินใจของเราเลยนะ
ไม่เชื่อ ครับครับ
แล้วตอนนั้นผมก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ยังไงแล้วก็เงื่อนไขเป็นยังไงจังหวะเป็นยังไง
ครับ
คือถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนั้นเราก็ยังอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาก็อยากให้เราอยู่เพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่เราจะอยู่เนี่ยมันไม่ได้ไง
ครับ
เราทำใจไม่ได้ไงว่าเราต้องอยู่ภายใต้โครงสร้าง
อืม
การทำงานอย่างนั้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่าๆ <laughs> ใช่ไหม เราบอกเราแก่กันมาที่ทะเลาะกับใครละ
ทะเลาะกันแล้วมันเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยอะแล้วมันไม่ใช่ทะเลาะเรื่องสาระ
ใช่ มันเสียเวลา
ไม่ใช่สาระชีวิตเราด้วยนะที่ทะเลาะกันเนี่ย
ใช่เอาเงินมาสร้างเอาเวลามาสร้างสรรค์งานดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่โอเคเจอโควิดตอนนี้คิดว่า
ฮะ
Standard ได้ปรับตัวยังไงแล้วจะต้องปรับตัวยังไงแล้วมอง วงการนี้ต่อไปยังไง
เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมประชุม
อืม
Town Hall Meeting บริษัทผมจะมี Town Hall Meeting ปีละ4ครั้งนะฮะทุกไตรมาสนะครับเราจะคุยกัน
โอ้ครับ อืมอืม
เชื่อไหมครับแล้วว่าเราก็ มาดูผลประกอบการ
อืม
ปรากฏว่าผลประกอบการรายได้เดือนเมษาเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาเป็นหนึ่งในเดือนที่ดีที่สุดตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทมา
เยี่ยมอืม อืม
แปลกใจไหมฮะ
ผมไม่แปลกใจ
แล้วฮะ <laughs> ผมยังแปลกใจ
ผมไม่แปลกใจ เพราะว่าผมรู้ว่าสื่อเนี่ยที่มาแนวทางอย่างนี้เนี่ยความต้องการจะมีมาก
ครับ ฮะฮะ
สื่อดั้งเดิมเนี่ยที่จะหนัก
ฮะ
และผมเชื่อเลยว่าถึงแม้ว่างบโฆษณางบประชาสัมพันธ์จะหดหายในภาพรวมเนี่ยเขาต้องวิ่งหา
ครับ
quality flight to quality หนีไปสู่คุณภาพ
ครับ
แมสไม่ได้แล้ว
ครับ
เขาต้องมาหาสื่อที่เขาสามารถที่จะ ตรงเป้าที่สุดของเขาด้วยงบน้อยลงแต่ด้วย
ฮะฮะ
Impact ที่สูงขึ้น
ครับ
อันนี้ผมเดาเอานะ
แต่ถ้าส่วนผมนะ ผมแปลกใจนิดนึงเพราะไม่คิดว่า จะเป็นแบบนี้ The Standard ก็คงเหมือนบริษัทจำนวนมากในประเทศไทยนะครับที่พอเกิดโควิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ประเมิน
อืม ครับ
scenario กันใหม่เลย
อืม อืมอืม
เชื่อไหมครับว่าก่อนหน้านี้ ผมกับผู้บริหารนะฮะแล้วก็ เราก็ประเมิน scenario ของบริษัทเป็นแย่สุดแล้วแหละพูดง่ายๆแย่สุดเลย
Yes yes
นะครับเพราะว่า ผลกระทบต่างๆเหตุการณ์ภาวะการต่างๆมันไม่นิ่งแล้วมันดูท่าจะส่งผลรุนแรงด้วย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
นะครับประเมินไว้ต่ำเลยแหละ
จำอืม
พูดง่ายคือเฮ้ย แทงไว้เลยว่า
อืม
รายได้ตกฮวบนะครับแต่มันพอมัน
ตกหัวอืม
ความจริงมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันดี
ครับ
มันกลับเป็นดีเนี่ย
ครับ
ตอนแรกก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับแต่พอวิเคราะห์ดูแล้วผมคิดว่ามันมีเหตุผลด้วยกัน
อืม
2-3 อย่างนะครับก็คือ
อืมอืม
เหตุผลแรกก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับเราเป็นคนข่าวเหมือนกัน
คนข่าว
เราอยู่ในวงการสื่อเพราะฉะนั้น
อืม
ผมจำได้ว่าตั้งแต่เกิด โรคระบาดอันนี้เกิดมีข่าวโรคระบาดนี้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม อืม ใช่
เราเริ่มคุยกันแล้วว่าเฮ้ย เพราะเราเห็นเขาลางว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่
อืม อืม
เรื่องที่ส่งผลกระทบรุนแรงแน่เลย
อืม
นะครับผมจำได้ว่าพอเปิดปีใหม่มาปุ๊บเราประชุมบริษัทกันเลย
เออ
ประชุมกันซีเรียสเลยว่าต้องทำไงบ้างในด้านหนึ่งก็คือประชุมว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงบ้างเพราะมันเป็นอีเวนต์ใหญ่
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะครับ The Standard ก็เป็นสำนักข่าวแรกๆเลยที่เปิด landing page เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ เรื่อง
ไวรัสตัวนี้ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเรียกไวรัสด้วยซ้ำนะฮะ
ไวรัส ไม่มีไม่ยังเรียกอู่ฮั่นอยู่
ใช่ครับยังเรียกอู่ฮั่นอยู่แล้วก็ต่อมาก็เป็นโคโรนาไวรัสอะไรเงี้ยนะครับเราก็เปิด
อืม อืมอืม
landing page เลย
อืมอืม
ประชุมในการทำงานเลยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นอีเวนต์ใหญ่ต
อืม อื้ม
องข่าวมาทะลักทลายแน่ๆนะฮะส่งผลกระทบทั่วโลกแน่ๆ
อืมอืม อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งผมในแง่ของผู้บริหารก็ต้องดูแลธุรกิจด้วย
รายได้เป็นไงวะ
ใช่ใช่ใช่ต้องดูแลธุรกิจด้วยต้องทำยังไงตอนนั้นก็ได้ข้อสรุปของเขาว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้องทำงานหนักกันมากขึ้น
หนักมากขึ้น
เพราะอันนี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่เพราะนั้นกองบรรณาธิการต้องทำงานหนักและมากกว่าปกติหลายเท่านะครับ
อืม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 
เพื่อที่จะแสดงผลงานของเราออกไปสู่สังคมสู่ประชาชนด้วย
อืมอืม อืม
นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ
ค่าใช้จ่ายล่ะ
ค่าใช้จ่ายใช่ก็ดูค่าใช้จ่ายเลยต้องมาดูว่าค่าใช้จ่าย fixed cost เรามีอะไรบ้างนะครับ
อืมอืมอืม
overhead เป็นยังไงอะไรเงี้ยดูค่าใช้จ่ายละเอียดยิบหมดเลยละเอียดยิบเลยครับเอาบัญชีมากางกันดูเลยนะครับแล้วก็ประเมินกันออกมาแต่โชคดีที่อย่างที่บอกบริษัทผมเนี่ยเป็นบริษัทที่
อืม เอาอย่ายิ้ม ถูก เออ
มีสปิริตสูงมากผมบอกได้เลย
ใช้จ่าย อืมสเปซ
บริษัท The Standard เนี่ยพนักงานมีสปิริตสูงมาก
อืม อืมอืม
ผมเข้าใจว่าอาจจะเพราะว่าเราเริ่มก่อตั้งองค์กรนี้มาด้วยความเปิดใจกัน
ใช่ใช่
เปิดใจกัน
ครับอืมอืม
เปิดใจกันเนี่ยคือผมเคยอยู่ในบริษัทที่ คลุมเครือไม่ชัดเจน
อืม อืม
นะครับ
อืม
มี gap ระหว่างผู้บริหารกับพนักงานเยอะ
อืมอืม
พนักงานไม่เข้าใจว่าบริษัท ทำเงินได้เท่าไหร่ปีนี้ทำไมไม่ได้โบนัส
อืมอืมอืม อืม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 
เกิดอะไรขึ้น
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่มันไม่ถึงกันด้วยนะครับแต่พอผมมาตั้ง The Standard เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้ก็คือผมจะทำบริษัทนี้
ใช่ครับ อืม อืม
ให้เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาลเบื้องต้นก็คือเราจะเปิดเผยต่อกัน
โปร่งใส โปร่งใส
โปร่งใสนะพนักงานจะรู้เลยว่ารายได้บริษัทเท่าไหร่นะฮะ
อืมอืม
ไม่มีช่องว่างไม่มีความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้บริหาร
อืม อืม
กับพนักงาน
อืม
ไม่ใช่ผู้บริหารขับซุปเปอร์คาร์พนักงานยังต้องไปขึ้นรถเมล์อยู่เลย
อืมไม่ใช่ อืมอืมอืม
ผมคิดว่าไม่น่าจะดีนะฮะ
อืมอืมอืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน
เออฮะ
ดีก็ดีด้วยกันร้ายก็ร้ายด้วยกันเพราะฉะนั้นพอเปิดใจแต่ต้นแล้วมันเกิดสปิริตครับคุณสุทธิชัย
ครับ อืม ใช่ใช่
มันเกิดสปิริตเกิดความเชื่อใจีไว้วางใจกัน
มันเหมือนกับม mission พร้อมตรงกัน
มันใช่ครับใช่มันมี mission ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นมันร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ร่วมกันอืม อืม
เราก็เปิดใจว่าเราต้องทำงานหนักกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วง
อืม
2-3 เดือนที่มีโควิด
อืม
-19 จะเห็นว่าข่าว The Standard เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากหนักมากอ๋อ
โอ้โหเพิ่มขึ้นจากเดิมนี่
ละเอียดใช่
30-40% เลยนะครับ
ถูกต้องอืม
เพราะฉะนั้นพนักงานทำงานกันหนักกันมากนะ
อืมอืม
แต่เราก็ take care พนักงานเต็มที่เหมือนกัน
อืม อืม
ผมเชื่อว่าเราเป็นบริษัทแรกๆที่ประกาศ work from home
from ใช่
อย่างเป็นทางการให้อยู่บ้านเลยให้อยู่คุณไม่จำเป็นจะต้องออกมาเสี่ยง
อืมอืม อืมอืม อืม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 
ติดเชื้อ ไม่มาสร้าง traffic ให้แน่นด้วยแล้วก็
อืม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 
เริ่มทำงานที่บ้านกันตั้งแต่วันนั้น
อืมอืมอืม
เราเป็นบริษัทที่ตัดสินใจซื้อประกันโควิดให้กับพนักงานทุกคนในบริษัทเลย
โอ้ ก่อนเลยอืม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 
ไม่เว้นแม้กระทั่ง messenger แล้วก็แม่บ้านด้วย
อืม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 
ซื้อใจกันไปพูดง่ายๆให้เขารู้สึกอุ่นใจสบายใจ
ครับ อืมอืมอืม
พอพนักงานทุกคนรู้สึกสบายใจ
อืม
เชื่อมั่น ในวิสัยทัศน์ของบริษัทนะเขาก็ทำงานกันเต็มที่
อืม อืม คุณภาพก็ชัดเจน
คุณภาพมันก็เลยชัดเจนมากในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา
อืมอืมอืม อืมอืม
ประกอบกับในช่วง2ปีกว่าที่ผ่านมาที่เราก่อตั้งผมเชื่อว่า เรา performance ดี
ถูกต้อง
ค่อนข้างดีแหละ
แล้วแบรนด์มันก็ติด
แบรนด์มันก็เริ่มติดตลาดแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณสุทธิชัยบอกเลย
ตลาด อืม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  อืม
บริษัทองค์กรลูกค้าต่างๆเวลาเขาจะเลือกซื้อ
อืม
เมื่อก่อนเขาอาจจะซื้อได้หลายๆแบรนด์
ใช่ครับ
แต่พอเกิดวิกฤตอย่างนี้เงินเขาลดลงเขาก็จะเลือกแค่1
ใช่
2 3
ถูกต้อง
จนถึงวันนี้ผมเชื่อว่า The Standard เป็นสำนักข่าวออนไลน์ เอาว่าเป็น1ใน3ของประเทศนี้แล้วกันที
อืมที่เขาเลือก่ก่อน
เขาจะเลือกก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
พอวิเคราะห์มาแล้วมันก็เลยทำให้
อืม
รายได้ในช่วงเมษาที่ผ่านมามันเกิดจะ
อืม
new high
นิวไฮเลยเนี่ยนะ
เซอร์ไพรส์มากๆแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากแต่ก็บอกไว้นะครับว่าอย่าเพิ่ง
ครับ ใช่ อย่าประมาท
อย่าประมาทอย่าตายใจ
<laughs> อย่าประมาท <laughs> ใช่อย่าตายใจ
อย่าประมาทอย่าตายใจ เรากำลังวิ่งมาราธอนอยู่
ครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยที่เขายังมีเรี่ยวแรงเนี่ยก็คือนี่คือไตรมาสแรก
เราไม่ใช่วิ่ง100 เมตร 200 เมตร ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับเขาก็ต้องดูประกอบการไตรมาสสองแล้วเขาจะต้องมาทบทวนอยู่ตลอดเวลา
ตั้งแต่ผ่านวิกฤตในชีวิตมาไม่เคยประมาทเลยเลยครับ
ไม่เกี่ยวใช่ผมรู้
<laughs> ผมมีสัญญาณเตือนภัยอยู่ในตัวตลอด
ใช่ไหม ถูกต้องเลยต้อง paranoid ไว้ก่อน
<laughs> ต้อง paranoid ไว้ก่อน
only the paranoid survive จริงเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าผมก็นั่งวิเคราะห์ผมเอง
ฮะ
ว่าในสื่อเนี่ยเป็นยังไงใครจะอยู่รอดไม่รอดผมก็เห็นเหตุผลก็คือว่า ก็เคยสัมผัสมาแล้วก็มองดูว่า มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญพอดีด้วย จังหวะของสื่อที่มันมา ออนไลน์แล้วไม่ใช่ออนไลน์เฉยๆออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์เฉยๆมีข่าวอะไรก็ได้นี่ไม่ใช่นะ
ครับ
มันต้องเป็นออนไลน์ที่มีคุณภาพและมี branding
ครับ
แล้วก็มีเป้าที่ชัดเจนสำหรับคนที่เขาต้องการข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่หาไม่ได้จากที่อื่น
ครับ
จะมีคนถามผมเสมอว่าแล้วคอนเทนต์ต้องทำยังไงอ่ะก็มีกันเยอะแยะเลยอ่ะแล้วเราจะอยู่รอดได้ไงใครจะมาอ่านเรา
ครับ
ว่าสูตรมันง่ายมากเลยอ่ะสูตรนี้สูตรโบราณมากคุณทำสิ่งที่เขาหาที่อื่นไม่ได้สิ
ใช่
ไม่ว่าคุณจะขายขนมครกหรือคุณจะขายกล้วยปิ้งหรือจะทำข่าวเนี่ย
ใช่ ครับ
มันมีสูตรง่ายๆเลยอ่ะทำยังไงอ่ะอันนี้คุณเรื่องคุณแล้วทำยังไงเนี่ยนะผมเชื่อว่า Standard ได้ทำนี้มาตลอด
เห็นด้วยครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อืมอืมอืมมัน
ผมว่าข้อดีอันหนึ่งเคยวิเคราะห์เหมือนกันครับ
อืม
อย่างที่คุณสุทธิชัยบอกเลย
อืม
คือพวกผมเนี่ยพวกเราเนี่ย เคยทำนิตยสารมาก่อน
อืมอืมอืม
เคยทำสื่อสิ่งพิมพ์มาก่อน
ครับ
คุณสุทธิชัยทำหนังสือพิมพ์มาก่อน
ใช่
ผมรู้เลยว่าพื้นฐานของคนทำหนังสือพิมพ์ทำสื่อสิ่งพิมพ์ทำนิตยสารเนี่ย
อืม
คือมันมีพื้นฐานบางอย่างที่ทำให้ได้เปรียบคนที่ทำออนไลน์แท้ๆอย่างเดียว
ถูกต้อง
หนึ่งคือเรามีความละเอียด
ใช่
เรามีความละเอียดนะครับ ผมนี่เป็น
อืม
ถึงแม้ผมจะเป็น CEO นะครับแต่ผมเคยเป็นบรรณาธิการบริหารมาก่อน
ใช่ใช่
ผมยังเป็นคนชอบตรวจต้นฉบับอยู่เสมอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับทุกวันนี้ผมยังตรวจต้นฉบับอยู่เลย
ตัวช่วยยังตรวจพิสูจอยู่เปล่า
มันคอยมอนิเตอร์อยู่ตรวจปุ๊บอยู่ฮะ
ตรวจพิสูจอยู่
น้องๆมันรู้เลยฮะสระอูตกไปตัวนึงไม่ได้ครับผมจะไลน์ไปบอกแล้วนี่สระอูหายสระอีผิดภาพนี้ผิดอะไร
จะอุตไม่ดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เออ
มันติดนิสัยบรรณาธิการ
มันช่วยได้มากเลยนะครับมันช่วยได้มากเลยครับที่เจ้าของหรือผู้บริหารคนมีประสบการณ์ทางด้าน
มันช่วยได้มากครับ ทุกวันนี้ผมยัง curate ข่าวให้เขาอยู่เลยเฮ้ยข่าวนี้น่าสนน่าเล่นอย่างเงี้ย
คืออะไรครับ เออ
ผมว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเป็นเรื่องที่
เออ ใช่
ผมว่าคน สำนักข่าวมีเยอะแยะนะครับแต่มันจะต่างกันตรงที่
ใช่ใช่
detail
ครับ
ตรงรายละเอียด
รายละเอียด
ลูกละเอียด
ลูกละเอียดแล้วก็ความลึกแล้วก็ สีสัน
ใช่ครับใช่
ความประณีตในการนำเสนอ
ใช่ความประณีตความประณีตนี่เป็นเรื่องที่คนทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย
ใช่ไหม
จะมี
ใช่
ผมว่าสองอย่างอันหนึ่งสองอย่างที่เป็นคุณสมบัติที่ดีเป็นต้นทุนที่ดีมากที่เราทำสื่อสิ่งพิมพ์มาก่อนก็คือหนึ่งเราจะมี
อืม อืม อืม
creativity
ถูกต้อง
มีความคิดสร้างสรรค์
ถูกต้อง
นะฮะเพราะคนทำนิตยสารเนี่ยมันต้องคิดอะไรที่แบบว่า
ถูกต้อง
มันมีเวลาพอสมควร
อืมอืมอืม
รายเดือนด้วยนะ
อืม
มันก็ต้องคิดอะไรที่มัน
แล้วความเป็นรายเดือนเราเนี่ยเราต้องหาอะไรที่ออกมาแล้วมันไม่เฉยใช่ไหมวางปลาแล้วมันไม่เอ้ยการแล้วนี่
ใช่ที่มันแบบว่า ใช่ ใช่ที่อยู่ตลอดกาลอะไรเงี้ยมันจะคิดพิถีพิถันคิดซับซ้อนเยอะ
ใช่ใช่ ครับครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของความคิดสร้างสรรค์
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เรามีนะครับก็คือเรามี art direction ที่
เอ
เรามี art design ที่ดีใช่ไหมครับ
Art design ถูกต้องเลย
เพราะว่าเราทำสิ่งพิมพ์เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับเรื่อง
สำคัญมาก packaging
ถูกต้อง packaging ห่อมันยังไงให้สวยนำเสนอยังไงให้สวย
design น้ำเสนอ ภาษาพาดหัวพาดปก
ใช่ครับ รวมไปถึงภาพถ่าย
พาดถ่ายใช่
graphic design อินโฟกราฟิกจะเห็นว่าของ
ใช่ใช่ ใช่
The Standard
ถูกต้อง
มันโดดเด่นมาก เพราะฉะนั้นไอ้ข้อได้เปรียบของการเคยทำสื่อเก่ามาแล้วเนี่ยเราสามารถมา mix กับใช้สื่อใหม่ได้ใช่ครับ
อันนี้ช่วยมากเลย ช่วยมากเลยเช่นบทสัมภาษณ์ที่ผมเห็นของ Standard เนี่ยผมก็เห็นแล้วก็บอกโอเคเลยดีมากเพราะว่าปกติเวลามีบทสัมภาษณ์ในออนไลน์ก็จะพาดหัวเสร็จแล้วก็จะโอ้ยาวเหยียดถามตอบถามตอบเนี่ยนะรูปนั้นนะ
ฮะ ครับ
แต่พอผมเห็น Standard มี จุด สรุปประเด็นให้
นี่คือทักษะของคนทำสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะ แล้วมี bullet point ออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็อ่านสาม วรรครู้ละ
ครับ
สนใจอ่านต่อได้
ครับ
แต่ถ้าเป็น แบบการจัดหน้าแบบเดิมๆเนี่ย
ฮะ
มันก็โอ้พรืดเลย
เป็นพืชใช่ใช่
คุณไม่สนใจจริงคุณไม่นั่งอ่าน
ใช่ครับ
ตรงนี้คือจุดแข็งของคนทำ magazine มาก่อน
ผมยังรู้สึกเสียดายเลยครับที่ พี่ๆน้าๆลุงๆป้าๆที่เคยทำสื่อสิ่งพิมพ์นะครับพอมันถูก disrupt ไปแล้วเนี่ย ไม่ทำอะไรอีกเลย
หายไปเลยใช่
ผมคิดว่าเสียดายเพราะว่า skill ทางด้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะฝึกกันได้ง่ายๆนะ
ถูกต้อง
ผมอยากสนับสนุนอยากยุด้วยซ้ำว่าพี่นะลุงลุกลุกมาทำเถอะ
ตัวเท่า <laughs> นี่แต่ผมจะเชียร์ให้ Standard ทำ training center เรื่องพวกนี้
ครับผม
คนรุ่นป้าๆนาๆก็ กลุ่มหนึ่งแต่คนรุ่นใหม่ก็ต้อง
ฮะ
train นะ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องพาดหัว
ครับ
ภาษาที่ใช้
ฮะ
ผมว่าตรงนี้เป็นศิลปะที่จะสร้างความแตกต่างกับที่เหลืออื่นๆคุณจะอยู่รอดได้เนี่ยคุณต้องมีความสามารถพิเศษตรงที่คุณนำเสนอได้ดีเนื้อหาดี
ครับ ใช่
หน้าตาดี packaging ดีด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับใช่เลย
ฉะนั้นผมจึงชอบ Twitter เพราะตรงนี้ใหม่ๆคนจะด่าว่า Twitter มันเขียนได้แค่140ตัวอักษรไม่ไหวเพราะบอก ดีตรงนี้นะ
มันบังคับให้เราใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ
คุณรู้ไหมว่ามันบังคับให้คุณน่ะจะต้องคิดผมเนี่ยฝึกมาตั้งแต่เป็น
ฮะ
proofreader ใหม่ๆแล้วผมฝึกเป็น sub editor คือจัดหัวจัดหน้าและพาดหัว
ครับ
พาดหัวนี่นะครับในหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาบอกเลยว่า3คอลัมน์กี่ตัวอักษร
ฮะ
คุณเกินนี้ไม่ได้ ฉะนั้นคุณเขียนพาดหัวยังไงตามแต่ ข้อความได้แต่ยาวไปก็ไม่ได้สั้นไปก็ไม่ได้
ฮะ ครับ
ข้อความถูกต้องเป๊ะมันก็ต้อง ขนาดฟอนต์กี่ฟอนต์ก็ได้ด้วย
ครับ
ฝึกครับ
มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง
ศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายไปไง
ครับ แต่นี้มันไม่มีครับ
ฉะนั้น The Standard ก้าวต่อไปต้องมีสถาบันการฝึกอาชีพอย่างนี้
มีความคิดอยากจะโรดโชว์ไปตามสถาบันการศึกษา
Virtual
เพราะว่าเราก็อยากสร้าง
ใช่
young journalist รุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็เราก็มองไปที่นิสิตนักศึกษา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
คนรุ่นใหม่เป็นความหวังของผมเสมอมาผมมีความหวังกับพวกเขาเสมอมานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ โอเค post covid
ฮะ
Standard จะเป็นยังไง
ถ้าในเชิงธุรกิจเราก็
อืม
ผมคิดว่าเราก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับนะฮะแต่โชคดีที่บอกว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆนะครับด้วยสปิริตของพนักงาน
อืม ใช่ อืม
ด้วย performance ที่ผ่านมาในช่วง 2 ปีกว่า
อืม
เราค่อนข้างโดดเด่น มันก็เหมือนเรามีพอร์ตที่ดีแล้วนะเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็พูดง่ายๆในเชิงธุรกิจก็ไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ในเชิงของ
แต่ธุรกิ
การปรับเปลี่ยน
จก็ต้องระวังนะครับมันก็เหมือนกับโควิดนี่นะครับพอลงมาปั๊บเรากด ตัวคนจำนวนคนติดเชื้อได้แต่พอปล่อยปั๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้นะ
โอ้ก็เห็นกันอยู่หลายๆประเทศก็ใช่ครับใช่ครับมันมี
ขึ้นตรงนี้นะระวังนะฉะนั้น
after shock อยู่
สื่อเหมือนกันนะมันดูดีแต่ว่าไม่แน่มันฉะนั้น
ไม่ประมาทเลยครับ เรื่องไม่ประมาทนี้ไว้ใจผมครับ
ถูกต้องสุดยอดสุดยอด
มันเหมือนคนเห็น
ดีใจดีใจที่เห็นเพราะไม่อยากจะบอกเฮ้ยมาแย่กันหมดเลยอ่ะสื่อก็แย่กันหมดเลยมันต้องมีดีบ้างมันต้องอยู่รอดด้วย
ผมกลับคิดว่า วิกฤตโควิด -19 คราวนี้นะครับ
อืม
มันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ เหตุการณ์ที่มันมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยเสียชีวิต
ใช่ ใช่
ตกงานสิ้นเนื้อประดาตัวมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เราไม่สามารถโรแมนติไซส์อะไรมันได้เลยนะครับแต่ในแง่หนึ่งผมว่ามันดีมากอาจจะเพราะว่าผมเคยผ่านวิกฤตคุณสุทธิชัยผ่านวิกฤตมาเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตใหญ่ๆต้มยำกุ้งอยู่แล้วนะฮะน้ำท่วมใหญ่
ครับ ใช่ตอนนั้น น้ำท่วมใหญ่เจอหมดเจอหมด
ใช่ใช่ครับ
นี่ผมเจอตั้งแต่ปฏิวัติแล้วปิดหนังสือพิมพ์
ใช่ใช่
<laughs> ถูกปิด
เจอวิกฤตมาเยอะมากจนกระทั่งมันมีภูมิ
แล้วผมบอกทุกครั้งนะกับสตาฟเนี่ยสมัยก่อน
ฮะ
ทุกครั้งที่เจอวิกฤตหลังวิกฤตเราแข็งแกร่งขึ้นเสมอไปทุกครั้ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ
ผมจะพยายามจะแนะนำให้คนแบบเฮ้ยคุณลองถอดรหัสของวิกฤตแต่ละครั้งที่คุณเจอเดี๋ยวว่า
อืมอืมอืม
มันสอนอะไรชีวิตคุณคุณได้เรียนรู้อะไรมั่ง
ครับ ครับ
จะให้ดีนะเขียนแมนนวลขึ้นมาเลย
ใช่
แมนนวลกับชีวิตคู่มือชีวิตว่าเฮ้ย
ใช่ใช่
1 2 3 4ต้องทำอะไรผมกลับคิดว่าคนจำนวนมากในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อาจจะเพราะเขาก็ยังไม่เคยเจอกับวิกฤตใหญ่ๆเพราะฉะนั้นคนจำนวนมากพอเจอวิกฤตใหญ่ๆตั้งตัวไม่ทัน
ไม่เคยเจอ ถูกต้อง
ทำอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบาดเจ็บล้มตายกันนะครับ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
แต่ผมสังเกตว่าผู้อาวุโสที่เคยผ่านวิกฤตมาแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เปรียบเสมือนเขาเคยเห็นผีมาแล้วครับเคยเห็นผีมารูปร่างหน้าตาผีมันเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพอเห็นผีครั้งเขาไม่ค่อยกลัวอะไร
ไม่กลัวละ
เป็นไหมฮะ
เป็น
ไม่ค่อยกลัวอะไรเพราะว่ารู้แล้วว่าผีมันมาอย่างนี้ไม่ตกใจ
แล้วไม่กลัว เออใช่ แต่เรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ไปแต่ว่าจะให้มันไปนี่ทำยังไงนี่
เรารู้ เรารู้รูปร่างหน้าตารู้วงจรของมันอยู่นะครับ
<laughs> ใช่ ใช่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 
เพราะฉะนั้นมันจะดีมากเลยถ้าเราสามารถแบบ
อืม
เขียนเป็นคู่มือชีวิตออกมาเลยนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะอย่างที่บอกเราตายใจไม่ได้
แต่ยังไม่ได้
เราจะมาบอกว่าหมดเชื้อโรคคราวนี้แล้วมันจะอีก10 ปีมาไม่ใช่ผมว่า
ไม่ใช่ครับมัน อาจจะไม่ใช่โรคระบาดวิกฤต
มันอาจจะเป็นโรคใช่ใช่มันจะมี
ข้างหน้าจะเป็นเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องอื่น
ครับผม
เราก็ไม่ได้คาดว่าจะมีสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาแล้วมันก็มากระทบเราทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามใช่ไหม
มันมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นตลอดชีวิตคุณแหละ
ดังนั้นห้ามประมาทเป็นอันขาดรัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ครับผม The Standard คงไม่รีบร้อนเติบโตครับ
อืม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 
ถ้าผมบอกได้ตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืม
เหตุผลก็เพราะเราประเมินอยู่2อย่างคือประเมินหนึ่งก็คือประเมินต้นทุนของเรา
ใช่
ต้นทุนของเราทั้งในเรื่องทุนทรัพย์
ครับ
แล้วก็กำลังคน
ครับอืม
นะครับ ผมยังไม่อยากให้บริษัทผมใหญ่มากหรือว่าโตเร็วเกินไป
ใช่ใช่ใช่
เหตุผลสำคัญก็คือมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง
ครับ
คนในองค์กรมันห่างเหินไป
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะประเมินอุดมการณ์เราอยู่เสมอ
ใช่
ว่าเราต้องการอะไร
ครับ
ถ้าผมบอกได้ตอนนี้ก็คือผมไม่ได้ต้องการร่ำรวยเป็นเศรษฐีจากการก่อตั้ง
อืมอืมอืม
The Standard
อืมอืม
แต่ผมต้องการทำสื่อที่ดีที่มันให้ความรู้ความคิดให้ปัญญากับผู้คนในสังคม
อืม แล้วทันกับความเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นพอประเมิน2เหตุผลนี้แล้ว
อืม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 
เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราคงไม่ไปทำอะไรที่มันไม่ใช่เรา
อืมอืมครับ
ไม่ทำธุรกิจที่มัน
ครับ
ไม่ใช่เรา
ครับ
ถ้าจะทำก็คงเป็นธุรกิจที่อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เราเชื่อและก็เรามีอยู่
อืม ถูกต้อง
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับข่าวสารข้อมูล
อืม
การให้ความรู้ความคิดให้ปัญญากับผู้คนและสังคม
ใช่ และสำคัญต้องสนุกด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมว่า งาน
สำหรับส่วนตัวต้องสนุกด้วยนะ
ผมว่าความสนุกเป็นเรื่องสำคัญนะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรที่มันน่าเบื่อเนี่ย
มันตื่นเช้าขึ้นมาต้องเอ้ยมันดีว่ะ
ใช่ครับใช่มันกระชุ่มกระชวยนิดนึง
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยข่าวนี้เดี๋ยวประชุมหน่อยเอ้ยทำนี้ใช่ไหมถ้าตื่นขึ้นมาแล้วก็เอ้ยก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเมื่อเคยเจอมาแล้วอย่างนี้
ใช่ครับ มันค งไม่ใช่ ชีวิตที่ชอบอะล่ะ งาน The Standard Economic Forum ผมว่าเป็นตัวนึงที่บอก ทิศทางของ business ของ
ใช่
The Standard ว่าจะไปทางไหนนะครับถ้าเราจะทำเราคงจะไปทาง
ใช่ ใช่ใช่
อาจจะมีจัดงานเสวนาสัมมนาหรือว่ามีคอร์สอะไรที่มันให้ความรู้ความคิด
ครับ ใช่ครับ
กับผู้คนในสังคม
คือกระตุ้นให้เกิดปัญญาสร้างปัญญา
มันก็อยู่ในไลน์
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับที่บริษัทเราทำอยู่นะไม่ใช่ไปผมคงไม่ลุกไปทำบะหมี่สำเร็จรูปอะไร
ครับครับ มันพิเศษ
<laughs> ทำไม่เป็นด้วยนะ
ครับจากนั้นไม่กลัวที่เราจากสภาพเป็น
ครับ
ทางเลือกเป็นสื่อ ท้าทายสื่อนอกกรอบเนี่ยมาเป็นสื่อหลักตอนนี้เป็นห่วงไหม
ครับผม ตรงกันข้ามเลยครับรู้สึกยินดีรู้สึกดีใจเพราะว่าความจริงมันเป็น
อืม อืม
จุดมุ่งหมายแรกที่ตั้งแต่วันแรกที่ผมทำ The Standard นะครับนี่พูดแบบเปิดเผยเลยนะ
ครับ
พูดแบบไม่ต้องถ่อมตัวเลยนะ
ไม่ต้องถ่อมตัวพูดเอาใจมาวางอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
<laughs> คือก่อนทำ The Standard เนี่ย เราประเมินขุมกำลังที่เรามีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือว่าวิสัยทัศน์ของพวกเรา
ครับ อืม อืม อืม
นะครับเราเชื่อว่า ขุมกำลังที่เรามีอยู่ต้นทุนที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ไม่แพ้ใคร
อืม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 
ล้มเบอร์ใหญ่ๆได้
ครับ
คิดอย่างนี้เลยคิดอย่างนี้เลยนะฮะ
ต้นทุนไม่ใช่เงินต้นทุนก็ปัญญา
ไม่ใช่เงินนะต้นทุนปัญญาคนของเรา
อืมอืมอืม
คนผมเก่งมากนะครับคน The Standard เก่งมากๆเป็นคนแบบ
ใช่ใช่ใช่อืม
ชั้นหนึ่งเป็นครีมที่คัดมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอดู
ใช่ ใช่ใช่
ผมว่าเปรียบเสมือนทีมฟุตบอลนะครับ
เออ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 ใช่ครับ
<laughs> ผมขออนุญาตเปรียบเป็นทีมที่ผมชอบแล้วกันนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออ เออ ไม่ใช่
ผมคิดว่าผมเหมือนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
โอ้โอเคอ่า
นะครับในยุคหนึ่งนะ
เซอร์อเล็กซ์
แล้วผมมองดูนักเตะของผมแต่ละคนแต่ละตำแหน่ง
อืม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 
เฮ้ยเก่งใช้เก่งมากเก่งมากโดดเด่นเก่งมากนะฮะ
อืมอืม
เมื่อประกอบกับแผนการเล่นของเราแล้วก็
อืม
วิสัยทัศน์
อืม
ของทีม
อืม
นะครับผมเชื่อว่ามันทำให้ทีมเราเนี่ยทำให้ผมเชื่อว่าทีมเนี้ยเอาชนะได้
อืมอืมอืม
แล้ว 2ปีกว่าที่ผ่านมา The Standard เพิ่งเปิดมา2ปีกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่2 ปีกว่าเองเว้ย
หลายๆคนชอบนึกว่าเปิดมาหลายปีแล้ว
<laughs> ใช่
2ปีกว่าเองนะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นที่เราโดดเด่นขึ้นมาเร็วหรือว่าสร้างผลงานได้ค่อนข้างดีนะ
อืมอืม อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องฟลุกเลยครับ
ไม่ใช่
ก่อนทำ The Standard คุณสุทธิชัยทราบไหมครับเราซ้อมกันหนักมาก
อืม
เราซ้อมทำงานกันอยู่3เดือน
ซ้อม
ทำจริง
อืมแต่ไม่ออกไปข้างนอกทำทิ้งทำทิ้ง
ทำแล้วทำทิ้งมันไม่ได้ออกทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้งเพื่อ
อืม
ให้เรียนรู้กับมันเร็วที่สุดฝึกตัวเอง
อืมอืมอืม อืม
ถ้าเป็นทีมฟุตบอลก็เหมือนเราเข้าแคมป์กันอย่างเข้มข้นมาก
อืม stress test จริง
เพราะฉะนั้นพอออกมาปุ๊บคนจำนวนมากก็เลยเฮ้ยทำไมมันไปได้เร็วจังเลยมันดูเหมือนอยู่มานานแล้วเลย
ๆเออเออ ใช่มันดูเหมือนว่า ไม่ได้ต้องฝึกงานไม่มี probation เลยเออพร้อมมากเลย
พร้อมมาก ครับผม ก็เพราะว่าเราเบื้องหลังเราคือเราฝึกกันมาเราเตรียมพร้อมกันมาดีที่เป็นเหตุผลที่ผมเชื่อมั่น
อืม ครับ อืม
ในทีมที่ผมทำอยู่ในขณะนี้ว่า
อืม อืม
เรามี ambition แล้วก็มี passion ในอาชีพของเราแล้วเราก็เชื่อใน
อืมอืม
ฝีมือของเรา
ใช่
ว่าเราทำได้นะ
ทีมงาน ครับก็เป็น
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเราขึ้นมาเป็นสื่อกระแสหลักแล้ว
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมประหลาดใจเป็นเรื่องที่ผมยินดีมาก
อืมอืมเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมาย
ยินดีมาก
ระหว่างการเดินทางนี้ด้วยครับ
ถูกต้องครับผม
ครับ
นะ
ก็ ขอแสดงความยินดี
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับคุณโหน่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามฟัง Suthichai Podcast ได้ทุกวันทาง SoundCloud